มันมีความสับสนหลายอย่าง มีความลำบากด้วยครับ เพราะว่าผมดันลาออกมาในตอนนั้นเป็นยุคที่เริ่มมีการประท้วงในประเทศพอดี ไม่มีเงินเข้ามาเลยจาก sponsorship หรือจากใดๆประมาณแบบเกือบเกือบสามเดือน จากคนที่เคยมีเงินทุกเดือนนะทุกเดือนนี้มีเงินเข้า ก็มีความรู้สึกว่าคิดผิดเปล่าวะ มันใช่เปล่าเนาะหรือเรากลับไปทำงานประจำดีนะอะไรเงี้ยครับคิดคิดอยู่หลายทีเหมือนกัน
สวัสดีครับ ผมโจ ProPlugin นะครับ และในวันนี้นะครับจะพาคุณไปทำความรู้จักกับผู้ชายหนึ่งคนครับ ที่เขามีความฝันที่อยากจะเป็น creator แต่ด้วยเส้นทางในชีวิตทำให้เขาต้องผันตัวไปเป็นโปรแกรมเมอร์ร่วม สิบ ปีเลยทีเดียว จนสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจลาออกมาทำในสิ่งที่เขารักมัน แต่เมื่อเขาออกมาเสร็จด้วยมรสุมของชีวิตของเขาในช่วงนั้นทำให้เขาไม่มีรายได้เข้ามาถึง สาม เดือนติดกัน จนทำให้เขาสงสัยและไม่แน่ใจว่านี่คือการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่า แล้วอะไรที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เขาก้าวขึ้นมาจนประสบความสำเร็จ จนตอนนี้นะครับ เขาคือผู้ที่จัดงาน iCreator งานสำหรับ Creator ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ชีวิตของเขาได้มีวิธีการผ่านความล้มเหลวมาแบบไหน วันนี้เราทุกคนจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ และสำหรับชาว YouTube นะครับ ผมมีหนังสือมาแจกนะครับสำหรับคนที่กด subscribe ช่องโคตรเฟลใน YouTube นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe สามารถกดตอนนี้ได้เลยนะครับ เงื่อนไขกติกาก็มีแค่นี้แหละครับ แค่คอมเมนต์ว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากตอนนี้คืออะไรนะครับ Top ทรี คอมเมนต์ที่ผมคิดว่าตอบได้โดนใจผมที่สุด และคนคนนั้นก็เป็นคนที่กด subscribe ด้วย เราก็จะแจกหนังสือเล่มนี้ไปทั้งหมด สาม ท่านด้วยกันครับ อย่าลืมนะครับ ได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้ ได้หนังสือไปเรียนรู้ต่อครับ เพื่อป้องกันความเฟลในชีวิตจริงครับ
เด็กชายเอ็มเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ เป็นลูกคนเล็กของคุณพ่อที่ทำธุรกิจปั๊มน้ำมันครับ อยู่ขอนแก่นก็เรียนขอนแก่นมาตั้งแต่เด็กเลยครับ จนถึงมัธยม แล้วก็จบมัธยมก็ค่อยเข้ามหาลัยที่กรุงเทพครับ ที่ราชพระจอมเกล้าลาดกระบัง ความฝันตอนเด็กก็คืออยากเป็นนักเขียนครับ แต่ตอนนั้นอะสมัยสมัยนั้นอะถ้าคุณอยากจะเป็นนักเขียนอะคุณต้องไปเข้าสำนักพิมพ์โอกาสมันค่อนข้างยากแต่ว่าจุดเปลี่ยนคือตอนได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของพี่โน้ตอุดม หนังสือชื่อหนังสือโป๊ <laughs> แต่มันไม่ได้มีภาพโป๊นะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ แต่ว่าในเล่มนั้นอ่ะพี่โน้ตเขียนบทหนึ่งแค่แบบแค่หน้าเดียวเองอ่ะสั้นๆ แต่ว่ามันมันสนุกมากเลยครับ แล้วมันก็สร้างแรงบันดาลใจมากๆว่าเฮ้ยการเป็นนักเขียนก็ไม่ต้องเขียนยาวก็ได้ เขียนแค่หน้าเดียวสองหน้า มันก็สนุกได้แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะเป็นนักเขียนมาตั้งแต่เด็ก อันนี้คือความฝันเลยครับแต่ว่า สมัยเด็กเนี่ยครับคือเราอะรู้ว่าชอบอะไรรู้ตั้งแต่แรกเลยแต่หัวเราอะมันไม่ไปด้วย <laughs> สมัยก่อนเวลาจะเข้ามหาลัยอะครับเราสอบเอนทรานซ์เนาะผมอะเป็นรุ่นแรกของประเทศที่สอบแล้วรู้คะแนนก่อนแล้วค่อยเอาคะแนนเนี้ยไปเลือกว่าจะเอาคณะไหนเราก็มีความฝันนะอยากเข้านิเทศแต่ว่าคนที่อยากจะเข้านิเทศศาสตร์หรืออักษรศาสตร์ได้ครับวิชาที่ต้องเก่งมากๆคือภาษาไทยครับผมได้สามสิบ <laughs> ผมได้คะแนนต่ำที่สุดที่จะสมัครได้เลยแต่ผมดันได้คะแนนดีมากในวิชาคณิตศาสตร์กับฟิสิกส์เต็มร้อยได้แบบแปดสิบห้าเกือบเก้าสิบอะไรเงี้ยครับทีนี้มันก็ถึงจุดที่ต้องเลือกคณะผมก็เดินไปหาคุณแม่บอกว่ามา เนี่ยมีอยู่สองคณะที่อยากเข้าอันนี้คือนิเทศถ้าเข้านิเทศเนี่ยอาจจะต้องลุ้นหน่อยว่าจะจะได้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับกับอันเนี้ยวิศวะ วิศวะเนี่ย เลือกคณะไหนก็ได้ในประเทศ ก็พ่อแม่เนาะสมัยเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะก็ไม่แปลกที่เขาจะ ตอบว่าวิศวะใช่ไหมครับผมก็เลยเลือกเข้าวิศวะซึ่งก็ทำได้ดีประมาณนึงนะแต่ในใจระหว่างทางที่เราเรียนเนี่ยเราจะคิดอยู่เสมอเลยครับว่าเออ ใช่เปล่าวะมันมันใช่สิ่งที่เราอยากทำ ไปตลอดชีวิตหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแบบทุกครั้งที่อ่านหนังสือแบบโหเขาเขียนดีจังเลยอะอยากเขียนแบบนี้บ้างอะดูทีวีเห็นพี่สรยุทธ์เห็นคุณสุทธิชัยหยุ่นนะแบบโหเขาพูดข่าวได้ดีมากเลยอะเอออยากทำ สกู๊ปข่าวดีๆแบบนี้บ้างไปดูหนังดูละครแล้วแบบโหถ้าวันหนึ่งเราได้ทำละครนิเทศแบบเขาบ้างก็คงดีอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถกลับไปเอนทรานซ์ใหม่ได้ผมก็เรียนจนจบวิศวะครับแล้วก็เข้าไปทำเป็นอาชีพโปรแกรมเมอร์เป็นโปรแกรมเมอร์ไปประมาณ สี่ห้า ปีครับ เขียนโปรแกรมอะซึ่งผมก็ทำได้ดีประมาณนึงนะครับผมสอบใบ certify ได้เจ็ดใบทำอาชีพได้ค่อนข้างดีเลย
เป็นโปรแกรมเมอร์ตั้ง สี่ห้า ปี แต่ข้างในใจเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าที่ตรงนี้มันใช่อยู่ดี
ใช่ อืม
แล้วตอนนั้นตอนทำงานโปรแกรมเมอร์
ใช่ครับ
ความรู้สึกจริงๆเป็นยังไงฮะ
ความรู้สึกคือคือทำไปเรื่อยๆ คือผมว่าคงคล้ายๆใครหลายคนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันก็ไม่ใช่ไม่ชอบนะ ก็ทำได้ประมาณนึงแต่มันก็เป็นอาชีพเลี้ยงชีพจนมาประมาณช่วงปี สองพันหก มันมีเทคโนโลยีหนึ่งเกิดขึ้นก็คือบล็อกครับ บี แอล โอ จี Blogge Blogge เนี่ยมันคือมีบริษัทที่เขาเปิดระบบขึ้นมาแล้วเราก็เข้าไปเขียนอะไรก็ได้แล้วสิ่งที่เราเขียนเนี่ยก็จะมีคนอ่านและสามารถแชร์กันได้ซึ่งยุคนั้นมันโหเวรี่ใหม่ใหม่มากผมก็เลยเริ่มไปเขียน ในบล็อกมีอยู่วันหนึ่งไปเขียนเรื่องหนังที่ไปดูจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมีใครก็ไม่รู้ว่ามาคอมเมนต์ที่ผมไม่รู้จักแล้วบอกว่าเออเขียนดี อยากตามไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยเลยอะไรเงี้ยครับไม่น่าเชื่อว่าแค่คอมเมนต์เนี่ยมัน spark ความรู้สึกที่เรามีมาตลอดเกือบสิบปีว่าแบบเฮ้ยความฝันจริงๆเราคืออยากทำสื่อว่ะ เราอยากเขียนหนังสือว่ะเราอยาก เป็นคนทำคอนเทนต์ว่ะแล้วผมก็เลยเริ่มจริงจังในการเขียนบล็อกตั้งแต่ตอนนั้นครับเริ่มลองเขียนรีวิวเริ่มลองไปสถานที่ที่คนเขาไม่ไปแล้วเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังเริ่มมีคนตามเริ่มมีชื่อเสียงบ้างตอนนั้น ไปสมัครแข่งรายการแฟนพันธุ์แท้ครับชื่อแฟนพันธุ์แท้สตีฟจ็อบส์ซึ่งการไปแข่งแฟนพันธุ์แท้เนี่ยก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้ตัดสินใจเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมทำอาชีพโปรแกรมเมอร์มาสิบปีแล้วครับผมมีเงินเดือนที่ดีผมมีลูกน้องผมมีคอนโดมีแฟนกำลังจะแต่งงานกันซึ่งถ้าผมจะทำสื่อผมต้องลาออกจากการทำอาชีพโปรแกรมเมอร์ที่ทำมาสิบปีแล้วก็ไปเริ่มใหม่แต่การจะทิ้งตรงนั้นน่ะมันมันมูลค่ามันสูงมากเลยครับมันคือความเสี่ยงที่สูงมากเลยการทิ้งเงินเดือนทั้งหมดแล้วไปเริ่มศูนย์เลยทีนี้ความเป็นจุดเปลี่ยนน่ะไม่ใช่การได้ออกทีวีครับ ไม่ใช่การได้ไปแข่งในรายการแล้วได้รางวัลได้อะไรเงี้ยครับแต่มันคือการได้เจอคนคนหนึ่งก็คือ พี่ประภาสชนสรานนท์ครับพี่ประภาสเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Workpoint กับพี่ปัญญาครับพี่ประภาสเนี่ยแกเล่าว่าแกไปร้านก๋วยเตี๋ยวช่วงฟุตบอลโลกเราก็ยินคนสองคนคุยกันเรื่องฟุตบอลว่าแบบเฮ้ยรู้ไหมว่านัดชิงฟุตบอลรอบนั้นใครยิงไอ้คนนี้ก็ตอบได้แล้วคนนี้ก็ถามกลับว่าเฮ้ยแล้วรู้ไหมว่าไอ้ที่ยิงเนี่ยใช้เท้าข้างไหน ถามกลับ ไอ้คนนี้ก็โอ้คิดนานก็ถามไปถามมาแล้วถามลึกจนถึงขั้นแบบ เบอร์อะไรวินาทีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับพี่ประภาสได้ยินเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราเอาคนที่รู้อะไรลึกมากๆชอบมากๆมาพูดกันเนี่ยต่อให้เราไม่รู้เรื่องนี้มันน่าฟัง มันน่าดูก็เอาไปเล่าให้พี่ปัญญาฟังแล้วพี่ปัญญาก็ปิ๊งเลยว่าแบบเฮ้ยมันคือเกมโชว์มันคือรายการแล้วเป็นต้นกำเนิดของรายการแฟนพันธุ์แท้ตอนผมไปเข้าแข่งผมเลยก็ inspire ว่าเฮ้ยต่อให้เรามาทีหลังแต่ถ้าเรารู้ลึกรู้จริงมากๆรู้ถึงขั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราจะทำได้ไม่แพ้ใครคนอื่นพอแข่งรายการจบนะครับก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ครับชื่อว่า แม็กไทย ดอท คอม เป็นเว็บสาวก Apple เว็บ ไอ ที ซึ่ง เปิดมาหลังชาวบ้านประมาณ เจ็ดแปด ปีผมเขียนสโลแกนของเว็บเลยคือเป็นเว็บสาวกเพื่อสาวกโดยสาวก Apple ถ้าคุณอยากจะหาข่าวที่เป็นกลางเที่ยงตรงไปอ่านที่อื่นนะครับ เว็บนี้ไม่มีความเป็นกลางใดๆปรากฏว่ามันกลายเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะที่คนเขามาตามแล้วคนก็เริ่มติดตามผมจากตรงนั้นครับมันก็เลยเริ่มเติบโตตอนนั้นครับแล้วก็พอได้ทำเว็บไซต์แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยมันก็เป็นอาชีพได้ ก็ลาออก จากงานประจำแล้วก็ทิ้งเงินเดือนทิ้งลูกน้องที่มีทิ้งทุกอย่างที่เคยมีแล้วก็มาเริ่มจากศูนย์เลยครับ มันมีความสับสนหลายอย่าง มันมีความเกรงใจ เพราะว่าเพิ่งแต่งงานกับภรรยา แล้วคนทุกคนในครอบครัวพี่ๆทุกคนน่ะมีงานมั่นคงหมดเลยครับ สังคมมันก็มีความกดดันมาประมาณหนึ่ง เวลาไปกับครอบครัว แล้วเขาถามว่าเป็นไงบ้างเดือนเนี้ย หรือเขาถามว่าทำอะไรอยู่ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ในความกลัวความสับสนน่ะมันก็มีความลำบากด้วยครับ เพราะว่าผมดันลาออกมาในยุคตอนนั้นเป็นยุคที่เริ่มมีการประท้วงในประเทศพอดี แล้วก็ไม่มีเงินเข้ามาเลยจาก sponsorship หรือจากใดๆประมาณแบบเกือบเกือบสามเดือน จากคนที่เคยมีเงินทุกเดือนนะทุกเดือนนี้มีเงินเข้าแล้วแบบถึงขั้นว่าให้ภรรยาผ่อนคอนโดช่วยอะไรเงี้ยครับมากกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยเราเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยอ่ะก็มีความรู้สึกว่าคิดผิดเปล่าวะมันใช่เปล่าเนาะหรือเรากลับไปทำงานประจำดีนะอะไรเงี้ยครับคิดคิดอยู่หลายทีเหมือนกัน
ตอนนั้นคุณเองก็บอกว่า
อืม
ก็รู้สึกไม่ดีละรู้สึก
ครับ
เออว่าให้เป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่า
อืม
สงสัยในการตัดสินใจของตัวเองดึงตัวเองขึ้นมาอย่างไง
ถามว่าดึงตัวเองขึ้นมายังไงเอ่อผมนึกถึงสตีฟ จ็อบส์นี่แหละแต่คนที่ตามก็คงพอทราบว่าเขาเคยทำบริษัทชื่อ Apple แล้วก็ถูกบอร์ดบริหารของ Apple ไล่ผู้ก่อตั้งออกจากบริษัทอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังคงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่งนี่เป็น key มากเลยครับ เขายังคงเชื่อมั่นใน personal computer ใน visionary เชื่อมั่นในความ simplicity ของเขาอยู่ แล้วเขาก็กลับมาทำบริษัท แล้วบริษัทนั้นก็ไปได้ดีชื่อ Next นะครับ แล้วก็ทำได้ดีมากๆ จน Apple ก็ซื้อกลับมา แล้วก็กลับมาเป็น ซี อี โอ ของ Apple อย่างเงี้ย กลับมากอบกู้บริษัท ผมก็คิดคล้ายๆกันเนี่ยเออว่าเฮ้ยถ้าเราเชื่อมั่นใน passion นี้มากๆ แล้วเรากัดไม่ปล่อย เรายังทำสิ่งนั้นย้ำคิดย้ำทำย้ำไปเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรจะเสีย ตอนที่มีม็อบอ่ะ ผมนึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมไปม็อบตรงมาบุญครองครับ เขาปิดแยกสยามเลยนะ แล้วก็ไปถ่ายภาพในม็อบ ถ่ายรูปนู่นนู่นดูนี่ ครั้งแรกเลยที่เข้าไปในม็อบ ปกติผมไม่เข้าข้างสีแดงนะครับ แล้วก็ไปเขียนรีวิวครับ พาทัวร์ม็อบกลางสยาม อันแรกคือวิธีเดินทางอย่างเงี้ย คุณต้องลงรถไฟฟ้าตรงนี้ไม่ได้นะครับ เขาปิดต้องลงตรงนู้นก็เดินมา สินค้าราคาเท่าไหร่ ผมถ่ายราคารีวิวสินค้ามา อ๋อ นี่มีมีนกหวีดนะครับ ราคาเท่านี้ อันนี้ราคาเท่านี้ แล้วเขียนแบบสนุกสนุก ปรากฏว่าบล็อกนั้นน่ะมีคนแชร์ไปเยอะมาก แบบคนเข้ามาดูแล้วแบบก็มาชื่นชมว่าแบบเฮ้ยเราก็มีความ positive ดีนะ แล้วแบบเขียนสนุกด้วยอะไรเงี้ยครับ เลยกลายเป็นตอนนั้นน่ะเลยได้งานครับ ได้งานมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองไปเรื่อยจนจนได้รางวัล Social Award ในช่วงนั้นครับ แล้วก็เลยเริ่มกลับมา turnaround มีรายได้ที่ดีกว่าตอนทำงานประจำอีกครับ แล้วก็เริ่มมีความสุขมากๆกับการทำงาน คือยุคนี้อาจจะถูกกดดันด้วยการทำตาม passion มากไปนิดนึงนะครับเหมือนที่อาจารย์ชัชชาติบอก passion อ่ะมีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้นะคือไม่หมายความว่างานที่คุณทำต้องตาม passion เสมอไปคุณไปทำ passion ในเป็นงานอดิเรกคุณก็มีความสุขกับมันได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าวันนี้คุณทำตาม passion อยู่รู้แล้วว่า passion คืออะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จหมายถึงมันยังไปไม่สุดมันยังไปไม่ถึงผมเข้าใจมากๆผมเจอน้องหลายคนนะผมเจอน้องหลายคนที่พยายามอยากจะไปเดบิวต์ที่เกาหลีพยายามไปไปประกวดทุกเวทีเลย แล้วก็ไม่ได้ผมเคยสัมภาษณ์นักธุรกิจหลายคนที่ก็ล้มเหลวอย่างเงี้ยครับผม คิดว่านะ passion น่ะกับการเลี้ยงตัวมันก็อาจจะคนละเรื่องกันแต่เราไม่จำเป็นต้องหยุด passion ของเราผมเชื่อว่า passion เรายังมีได้ตลอดชีวิตเพราะงั้นถ้าคุณทำตาม passion แล้วมันอาจจะไม่ตอบเรื่องรายได้คุณทำสิ่งอื่นที่มาตอบเรื่องรายได้ก็ได้ครับแต่คุณอย่าทิ้ง passion คุณไปคุณทำ passion เป็นงานอดิเรกดีไหมคุณทำ passion ไปร่วมกับเพื่อนๆทำ passion นี้ด้วยกันดีไหมหรือคุณเก็บสิ่งนี้ไว้แล้ววันหนึ่งอาจจะค่อยปล่อยมันออกมา ก็ได้เพราะถามว่าถ้าผมไม่ทำงานที่โปรแกรมเมอร์ แล้วทำ passion เป็นงานรองไปเรื่อยๆผมก็คงไม่มีวันที่จะมาคิดได้ว่า passion นั้นจะเลี้ยงชีพได้เหมือนกันเพราะผมก็คงไม่มีความกล้าพอ อยากจะบอกว่า นายสอนเราได้ดีมากเลยอ่ะ นายเก่งมากเลยที่มาในช่วงชีวิตที่มันพลิกผันอยู่พอดีเลยคือผมเชื่อว่าถ้าถ้าความเฟลนั้นมันมาในช่วงอื่นผมคงไม่สามารถพลิกตัวได้ขนาดนั้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่ได้ขนาดนั้นรู้สึกว่าความเฟลนั้นสอนเราค่อนข้างเยอะถ้าไม่มีความเฟลนั้นเราคงไม่เป็นเราในทุกวันนี้ ก็คงต้องขอบคุณด้วยที่แบบเข้ามาสอนเราเนาะแต่ก็จะบอกว่าไม่ต้องมาบ่อยนะครับ มานานๆครั้งก็ดีแต่ชอบไหม รู้สึกว่าพอย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วได้เล่าวันนี้ครับรู้สึกว่าถ้าไม่มีสิ่งเนี้ยเออว่ะเฮ้ยเราเราไม่มีวันนี้จริงๆด้วยนะ
ความสุขของคุณเอ็มในวันนี้คืออะไร
ความสุขในวันนี้ของผมคือการที่เราได้ได้ผลิตงานอะไรดีๆออกมาครับแล้วก็มีแค่สักคนหนึ่งดูฟังดูอาจจะเหมือนแบบโหมึงอะไรขนาดนั้นเหรอแต่แบบคือเพราะเราทำมานานเราทำมาบ่อยเราทำมาเยอะแล้วเราทำจนเริ่มรู้ว่าประมาณนึงแต่ผมมีความสุขอะกับแค่คอมเมนต์เดียวก็ได้แค่วิวเดียวก็โอเคแล้วครับแล้วผมรู้เลยนะว่าผมชอบอาชีพนี้จริงๆอ่ะผมเคยคุยกับพี่นิ้วกลมด้วยพี่เอ๋บอกว่าต่อให้มีคนซื้อหนังสือเขาแค่เล่มเดียวเขาจะเขียนต่อไป ผมก็เชื่อว่าถ้ามีคนอ่านแค่คนเดียวคนดูแค่คนเดียวผมก็ยังทำต่อผมอยากจะทำสิ่งหนึ่ง หรืออะไรก็ตามนะครับที่มันจะถูก recognize ไปอีกยาวนานทำอะไรที่มันมีความหมายกับสังคมจริงๆ ผมได้คุยกับ creator เก่งๆหลายคนเนี่ยเขาจะมีบางผลงานที่เป็นที่จดจำผมอยากจะมีสักสิ่งหนึ่งแหละที่อย่างน้อยเป็นที่ recognize แล้วก็มันน่าจะ complete ชีวิตการทำเรียกว่าโลกมีเดียหรือโลกสื่อที่เราฝันมาตลอด ในชีวิตครับ
สิ่งที่คุณเอ็มได้เรียนรู้
ครับ
จากสตีฟ จ็อบส์คุณเอ็มอยากจะแชร์อะไรในสิ่งนี้ครับ
โอ้ โอเคโอเคโอเคจริงๆสตีฟ จ็อบส์มี หลายอย่างเนาะที่หลายคนชื่นชมผมว่าทักษะหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบแล้วก็ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับสตีฟ จ็อบส์อะคือการไม่ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ การตัดสิ่งรบกวนออก แล้วเลือกโฟกัสในสิ่งไม่กี่อย่างเท่านั้นก็พอซึ่งมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากในยุคนี้ครับเราจะเจอ voice อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาถึงขั้นว่าเขาเคยพูดคำหนึ่งว่าเขาภูมิใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำซะอีกเขาภูมิใจที่วันหนึ่งเขาไม่ได้ทำ netbook คือโน้ตบุ๊กราคาถูกที่แบบช่วงหนึ่งเขาฮิตกันมากๆเขาภูมิใจกับที่วันหนึ่งเขาไม่ได้ทำอุปกรณ์ไอทีหลายๆอย่างที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำกันแต่เขาเลือกไม่ทำและเขาเลือกโฟกัสในสิ่งที่เขาเชื่อและทำให้มันดีที่สุดจริงๆซึ่งผมรู้สึกว่าความโฟกัสนี่แหละคือ key หลักที่คนในยุคนี้ไม่มีแล้วผมเชื่อว่าถ้าคุณทำได้คุณจะไปได้เปรียบคนอื่น มากๆเลย ครับชื่อ เอ็ม นะครับก็เป็นบล็อกเกอร์ content creator ทำสื่อ ไอ ที มาก่อนนะครับตอนนี้ปัจจุบันก็ทำบริษัทชื่อ The Zero Publishing มีธุรกิจทำสื่อออนไลน์ สี่ห้า เว็บนะครับอย่าง mangozero Rainmaker Parents One Thumbs Up นะครับแล้วก็เป็นผู้จัดงานชื่อ iCreator Conference ครับเป็นงานรวม Creator ไทยที่น่าจะใหญ่ที่สุดในไทย ครับ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเอ็มในวันนี้นะครับ ข้อแรกเลยก็คือคำว่า passion นะครับ มันสามารถที่จะเป็นได้ทั้งเป็นงานอดิเรกก็ได้ หรืออาจจะกลายเป็นอาชีพหลักในการใช้ชีวิตของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณในปัจจุบันอาจจะไม่ได้ทำอาชีพหลักเป็นสิ่งที่คุณชอบ หรือหลงรักมันขนาดนั้น แต่ passion ของคุณก็ยังเป็นงานอดิเรก คุณยังสามารถที่จะใช้ชีวิตของคุณควบคู่กับสิ่งที่คุณรักได้เสมอ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้จากคุณเอ็มนะครับ คุณเอ็มก็มีวิธีการในการที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆ ความความเฟลต่างๆเนี่ยด้วยแรงบันดาลใจ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมว่าการที่เรามีบุคคลต้นแบบ เราก็จะสามารถที่จะเอาบุคคลคนนั้นเนี่ยเอาวิธีคิดของเขา วิธีการใช้ชีวิตของเขา หรือแม้กระทั่งวิธีการที่เขารับมือกับปัญหาและอุปสรรคใดๆก็ตามเนี่ยเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้ด้วย ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะได้ถือโอกาสเนี้ยในการเรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าเรา หรือคนที่เขาเคยผ่านเส้นทางที่เราเคยอยากไปมาแล้วนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับที่ผมได้เรียนรู้จากคุณเอ็มก็คือ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของสตีฟ จ็อบส์ครับ ก็คือการที่คุณเอ็มได้แชร์ให้ฟังว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาจะโฟกัสมากๆกับการที่เลือกสิ่งที่เขาจะทำ เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะ say no ให้กับสิ่งที่มันไม่ใช่ เพื่อให้แน่ใจว่าเขามีพลังทั้งพลังกาย พลังใจสมองของเขาไปโฟกัสกับสิ่งที่ใช่ที่สุดของเขา ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นปัญหาของโลกทุกวันนี้มากๆเลยนะ ผมก็เช่นกันครับ เราในทุกวันนี้เนี่ยมันจะมี distraction เสียงรบกวน มี noise เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเกิดเราเลือกแล้ว เราตัดสินใจแล้วว่านี่คือ passion และเราก็พิจารณามันอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าฉันจะเดินหน้าทางนี้เท่านั้น จะโฟกัสกับมันเท่านั้น สักวันหนึ่งมันก็จะเป็นวันของคุณ ผมคิดว่าหลักคิดนี้ก็เป็นหลักคิดที่สตีฟ จ็อบส์ได้ทำและได้สร้างให้ Apple กลายเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกบริษัทหนึ่งไปแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับพวกเราครับสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้ตรงไหน ชอบไม่ชอบตรงไหน ก็อย่าลืมให้คำแนะนำติชมพวกเรามาได้นะครับ ทีมโคตรเฟล พวกเราทุกคน รวมถึงผม เราตั้งใจมากๆที่จะถ่ายทอดนะครับ บทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพต่างๆ ที่เขาอาจจะเผชิญความล้มเหลวที่หนักหนา หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะอยู่ในห้วงความล้มเหลวนั้นๆอยู่ด้วยซ้ำ เราตั้งใจมากๆที่อยากจะไปถ่ายทอดบทเรียนวิธีคิดของเขาเหล่านั้น เพื่อที่จะได้มาแบ่งปันให้กับพวกเรา แล้วก็ที่สำคัญครับ เป็นความตั้งใจที่เราอยากจะมอบกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับทุกๆคนครับ หวังว่าสื่อโคตรเฟลของเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในเวลาที่คุณล้มเหลว รู้สึกอ้างว้าง หรือรู้สึกโดดเดี่ยว หรือรู้สึกไม่มีใคร เปิดมาที่ช่องโคตรเฟลนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าคุณจะได้กำลังใจกลับไปไม่มากก็น้อยครับ